มาแล้วนะคะทุกคน ละครใหม่ช่อง สาม ก็ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มีละครใหม่ของทางช่อง สาม มาแนะนำ มีชื่อเรื่องว่ามือปราบมหาอุตม์นำแสดงโดยเกตวรินทร์น้ำตาลพิจักขณา เต้ยพงศกร และแพรพิชาภา ซึ่งนักแสดงนำก็มีการ fitting เสื้อผ้ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เหลือแต่ทางช่องกับค่ายเนี่ยแหละว่าเมื่อไหร่จะออกมาปล่อยภาพ fitting อย่างเป็นทางการให้แฟนๆได้เห็นกัน ดูจากชื่อเรื่องแล้วก็ภาพ fitting ถึงแม้จะไม่ชัดแต่ก็พอจะเดาๆได้ว่าเป็นแนวพีเรียดแน่นอน อาจจะมีบู๊บ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแนวจอมขมังเวทหรือเปล่า เพราะว่าชื่อเรื่องมันบ่งบอกแบบนั้น ก็มารอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นแนวไหนกันแน่ และคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำละครใหม่ช่อง สาม นะคะทุกคน ถ้าช่อง สาม มีละครใหม่มาเพิ่ม ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย